คุณกำลังฟัง ไอทีรีตอง Podcast หยิบขนบไอทีมาขยี้ตามธรรมเนียม สวัสดีครับผมป๊อปณัฐวุฒิ
และผมเอส ฉัตรชัยครับ
และนี่คือ ไอทีรีตอง Podcast หยิบขนบไอทีมาขยี้ตามธรรมเนียมครับ
แน่นอนครับผมเราจะคุยกันเรื่อง IT ทุกอาทิตย์นะครับผมสัปดาห์นี้เราจะคุยกันเรื่อง ITV
ITV ไม่มี V สิ
ไม่มี V นะ
IT อย่างเดียว
โอเคถ้าเป็น ITV ไม่ได้นะคนละเรื่องกัน
ITV นั่นปล่อยเขาไป
โอเคเปลี่ยนดีกว่าเรื่องอะไรดีพี่
<laughs> คุยกันเรื่องนี้ดีกว่า TV Streaming บริการ Streaming เนี่ยแหละที่เรารู้จักแต่ว่าเราเน้นเฉพาะเรื่องทีวีไม่ใช่เรื่องเพลง
อ่า
เป็นเรื่องบริการ Streaming มีอะไรบ้างอ่ะ Netflix Disney+ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม
ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วทุกคนน่าจะติดกันแล้วก็มันเป็นข่าวเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่หลายคนน่าจะรู้เรื่องกันดีแหละเอ๊ะก็น่าจะรู้คือ
อืม
มันเป็นเหมือนระเบิด2ลูกอ่ะติดติดกันคือก่อนหน้านี้มันเป็นระลอกแรกก็คือว่า Netflix เนี่ยเขาออกกฎเหล็กห้ามแชร์
อืม
password
อืม
ห้ามแชร์ password อย่างจริงจังเลย
เป็นเหตุการณ์ที่คนบ้านแตก ทั่วประเทศไทยเยอะที่สุด
บ้านแตก
บ้านแตก
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาแชร์ password กัน
อืม
มีสมัคร account เดียวเนี่ยแล้วก็แบ่ง password กันคนนี้อยู่บ้านนึงคนนี้อยู่บ้านนึง
อืม
ก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวแบบนี้มาก่อนซึ่งยังไม่ได้บังคับใช้ในไทย
อืม
บังคับใช้ในต่างประเทศเราก็ตุ้มๆต่อมๆกันเอ๊ะเมื่อไหร่จะบังคับใช้ในไทยปรากฏว่าเขาก็ออกแถลงการจาก Netflix เลยว่าบังคับใช้แล้วอันนี้พี่อ่านตามใน Netflix ของไทยเลยนะเขาเขียนว่า บัญชี Netflix มีไว้สำหรับใช้งานในครัวเรือนเดียวกันทุกท่านที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนสามารถใช้บัญชี Netflix ร่วมกันได้
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดทั้งที่บ้านระหว่างเดินทางหรือพักผ่อนท่องเที่ยว รวมทั้งสมาชิกจะได้รับประโยชน์จากฟีเจอร์ใหม่เช่นการถ่ายโอนบัญชีและการจัดการสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชีและอุปกรณ์ของตนอันนี้สรุปมานะประมาณนี้
ก็คือสรุปง่ายๆคือต่อไปเนี้ย Netflix เนี่ย ห้ามดูบนทีวีหรืออุปกรณ์กลุ่มตระกูลทีวีซึ่งเดี๋ยวจะบอกนะคืออะไร ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi คนละบ้านถูกไหมพี่ ถูกไหม
ใช่
ส่วนไอตัวอุปกรณ์กลุ่ม ทีวีเนี่ยก็พวกสมาร์ททีวีทุกยี่ห้อใช่ไหมกล่อง Android Google Chromecast Apple TV Mi Stick หรือพวกกล่อง
ใช่
AIS กล่อง True อะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่คนละ IP address หรือแปลเป็นไทยง่ายๆคือคนละบ้านอ่ะWi-Fi คนละเราเตอร์อ่ะ
ใช่
ก็จะถือว่าคนละบ้านกันแต่ถ้าเกิด Wi-Fi เดียวกันก็จะดูได้ถือว่าเป็นบ้านเดียวกัน
ใช่
ถูกไหม
ดูได้มากกว่าหนึ่งดูทีวีได้มากกว่าหนึ่งเครื่องถ้าเป็น IP address เดียวกัน
อืม
เพราะก็ถือว่าอยู่บ้านเดียวกัน
อืมโอเคตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดบ้าน A เนี่ยมีสมาร์ททีวี2เครื่อง
ครับ
เครื่องบนห้องนอนกับเครื่องห้องรับแขก
ครับ
ถ้าต่อ Wi-Fi เดียวกัน ก็ดูได้ทั้งสองเครื่องถูกไหมแต่ถ้าบ้านกว้างจัดรวยจัด
ใช่ถือว่าครัวเรือนเดียวกัน
บ้าน2ไร่2 Wi-Fi ครัวเรือนเดียวกันจริงแต่ว่าคนละ Wi-Fi ห่างกันดูไม่ได้
ไม่ได้ใช้ password เดียวกันบัญชีเดียวกันไม่ได้
ก็ต้องมีอีกบัญชีหนึ่งของ Netflix
ใช่ยกเว้นว่าจะเลื่อนทีวีมาอยู่ใกล้กันแล้วก็ให้รับ Wi-Fi ได้
อันนั้นปัญหาของเราละ อ้าวโอเค
Anyway ก็คือถ้าบัญชีเดิมเนี่ยอยากแล้วถ้าเกิดแบบเอ๊ะแล้วอยากจะใช้อุปกรณ์อื่นด้วยไม่ได้อยากสมัครเพิ่มเนี่ยต้องทำยังไงเขาก็บังคับว่าคุณจะต้องจ่ายรายเดือนเพิ่มเดือนละ99บาทต่อ1อุปกรณ์เท่านั้นอย่างกรณีเอ๊ะเนี่ยสมมุติบอกว่า มีอีกบ้านนึงมี2บ้าน
อืม
อีกบ้านนึงเนี่ยจะดูด้วยใช้ account เดียวกันเนี่ยก็จ่ายเพิ่มเดือนละ99ซึ่งถ้าเกิดคำนวณแล้วเนี่ยมันถือว่า ถูกกว่าสมัครใหม่ คำนวณแล้วถูกกว่าสมัครใหม่เป็น2บัญชี
อืม
นะครับเขาก็มีทางเลือกให้
อืม แล้วโอเคแล้วตอนนี้มันมีแพ็กเกจอะไรบ้างพี่
โอเคเอา Netflix อย่างเดียวนะตอนนี้เขามี4ราคาก็คือว่าเริ่มจาก99บาท
ครับ Netflix ก่อน อืม
ดูแบบมือถือแท็บเล็ตอย่างเดียวความละเอียด 480p
อะความเท่าไหร่นะพี่
480
เชด
ไม่ใช่ 4K นะ 480p
ใครแม่งดูวะ 480p
ก็ขำๆอ่ะบางคนเขาก็เดือนนึงจ่าย99บาทเขาก็ดูเพลินๆไม่ต้องภาพชัดอะไรอย่างงี้ไง
อืม
อีกงานก็คือ169บาทอันนี้ความละเอียด 720p ดูได้หมดมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และก็ทีวีก็จะแตกๆนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ถัดไปจะเป็น349บาทความละเอียดเนี่ยโอเคมาตรฐานละ 1080p ก็ดูได้หมดเหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้วก็
อืม
หรูสุดพรีเมียมสุดไฮโซสุดก็ 419บาท
อืม
ความละเอียด 4K HDR นะครับดูได้หมดเหมือนกันทุก อุปกรณ์แต่พรีเมียมเนี่ยพิเศษหน่อยตรงที่ถ้าคุณเพิ่มมัน99บาทเนี่ยสามารถเพิ่มสมาชิกได้2คน
อ๋อคนละบ้านได้
ใช่ เมื่อกี้เพิ่ม99บาทดูเพิ่มได้1ที่1จุดแต่เนี้ยเพิ่ม99บาทบวกได้2
อ่า ก็500กว่าบาท
ใช่เขาก็จะมีวิธีคิดกันนะในเน็ตอันนี้ลองไปหาดูกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลองไปหาจริงๆเนี่ยมันอาจจะถูกกว่าการมาทุกคนสมัครบัญชีเดียวบัญชีเดียวอะไรเงี้ยก็อาจจะ
อ่า
ถูก
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่ง คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก <laughs> ผมว่า เดี๋ยวแม่งต้องมีช่องอะไรสักอย่างอ่ะจริงๆผมว่าคนไทยอ่ะบวกลบคูณหารออกมาเนี่ย ทำได้ผมว่าทำได้เดี๋ยวต้องมีในกลุ่ม Facebook เชื่อดิ
พี่ไม่เคยเลยนะพี่ใช้คนเดียวตลอดเพราะแบบพี่รู้สึกแบบเอ๊ะเราไม่เคยดูเรื่องนี้นี่หว่าใครมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมก็ไม่เคยจ่ายเลยเมียจ่าย
เอ้า <laughs> นึกว่าโหลดหนังเถื่อนอยู่
แล้วทีเนี้ยอ่ะ เมื่อกี้พูดถึง Wi-Fi
ครับ
แล้วคนที่ดูจากอ่ะผมเนี่ยชอบดูจาก iPad มือถือเนี่ยแล้วผมไม่ต่อ Wi-Fi ผมใช้สัญญาณมือถือเนี่ย ทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงพี่
อันนี้ดูได้หมดนะคือหลายคนฟังแล้วก็ตกใจเอ้ยแบบตกใจแตกตื่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับคนที่ดูพวกดู
อืม
Netflix บนมือถือหรือ iPad เลยเพราะว่าเขาบอกว่าพวกนี้ไม่ได้เป็นกฎที่เขากำหนดไว้
อืม
ก็คือว่าสามารถดูได้หมด iPad มือถือแท็บเล็ตเนี่ยแชร์รหัสกันได้ปกติ นะครับพูดถึงเขาก็แฟร์ดีนะเขาก็แค่ออกกฎแค่คนที่ดูทีวีแล้วก็กำหนดครัวเรือนเดียวกันที่ต้องใช้ Wi-Fi เดียวกัน
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย Netflix ก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแพ็กเกจที่แบบ มีโฆษณาคั่นซึ่งตอนนี้มีแล้วนะในบางประเทศ
สุดซอย สุดซอยอย่างงี้เขาเรียก
<laughs> กลายเป็นดู YouTube แล้ว
อืม
ก็คือออสเตรเลียบราซิลแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นเกาหลีเม็กซิโกสเปนสหราชอาณาจักรและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาออกกฎแล้วว่า
โห ประเทศใหญ่ๆนั่นเลยนะ
ใช่
อืม
ก็ดูแล้วมีโฆษณาคั่นก็คงจะแบบเหมือน YouTube นี่แหละถ้าเกิดว่าอยากจ่ายพรีเมียมก็ไม่มีโฆษณาคั่นก็จ่ายเงินไป
อืม
นะครับทีนี้ข่าวตี้แตกเนี่ยอวสานสายตี้ของ Netflix เนี่ยออกยังไม่ทันไรเมื่อกี้ที่เล่าไปเนี่ยคือระลอกแรกนะที่บอกว่ามันมีระเบิด2ระลอก
อืม
อีกระลอกนึงก็ตามมาทันทีติดติดกันไม่กี่วันก็คือ Disney Plus Hotstar เนี่ยเขาก็ประกาศปรับขึ้นราคาแบบสายฟ้าแลบเลย
อืม
ซึ่งขึ้นน่ากลัวมากจากเดิมเนี่ยเราจ่ายกัน799บาทต่อปี
อืม
เขาปรับขึ้นเป็น 2,290 บาทต่อปี
อืม
เฮ้ยขึ้นเกือบ3เท่าตัวนะครับ
โหดจัด
เริ่มตั้งแต่29มิถุนายนที่จะถึงนี้
ฟังดีๆนะ29มิถุนายนนะไม่ใช่29พฤษภาตอนนั้นประกาศตอนปลายพฤษภา
ใช่ครับ
คนก็ตกใจโทรไป call center
ยัง
บอก29มิถุนาไม่ใช่พฤษภาโอเค
มีเวลาเตือนแค่เดือนเดียวแต่ก็ถือว่าโหดจัดอะคุณเพิ่มนิดหน่อยก็ได้แต่นี่เพิ่มเกือบ3เท่าตัวคนก็เลยด่ากันระนาวเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครติด
อืม
Disney Plus เนี่ยจะรู้เลยว่าหนังหรือซีรีส์เนี่ยเขาน้อยกว่ามากค่ะที่ถ้าเทียบกับ Netflix หรือว่าเจ้าอื่นอย่าง Amazon Prime อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีคอนเทนต์บ่อยๆบางทีแบบอีกวันเปิดอีกอาทิตย์เปิดเอ้าก็ยังเหมือนเดิมนี่ไม่ได้มีคอนเทนต์ใหม่เกิดขึ้นมาแล้วพอมาขึ้นราคาอีกเนี่ยคนก็เลยแบบว่าส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์อย่างในแบไต๋พอลงข่าวปุ๊บคนก็บอกว่าเอ้ย
อืม
bye bye แน่นอนจ้าเพราะว่าอย่าง Netflix ยัง2จิต2ใจใช่ไหมมันมีคอนเทนต์น่าจูงใจหรือคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ตลอดแต่ว่า
อืม อืม
Disney Plus พอเห็นแบบนานๆทีจะมีคอนเทนต์ใหม่เนี่ยก็เลยแบบ ไม่อยากจะสมัครต่อแล้วนะครับ
มัน ผมดูคลิปพี่หนุ่ยอ่ะพี่หนุ่ยที่ลงในแบไต๋เรื่องว่าทำไม
อืม ครับ
Disney Plus ต้องขึ้นราคา มันก็มีเหตุผลที่เอ้ย
อืม
make sense อยู่อันมันจะมีอยู่ประมาณ 2 เรื่องหลักๆเรื่องแรกเนี่ย ด้วยความ production ของ Disney อ่ะ ด้วยความเป็น Disney Plus อ่ะเขา
Marvel
Marvel รู้แบบแต่ละอย่างเขาจะ ติดภาพการสร้าง production แบบฟอร์มยักษ์ภาพยนตร์
อ่า
พอมาทำซีรีส์ detail เล็กๆซีรีส์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะต้องแบบ บ้าคลั่งกับ production ใหญ่ยักษ์ทีนี้มันก็ต้อง spend เงิน
อืม
ทีมงานทุกอย่างทำไทม์ไลน์ทุกอย่างมันต้องเป็น production ใหญ่อะ
ครับ
มันเลยไม่สามารถที่จะมีอะไรผุดออกมาเป็นเล็กๆหย่อมๆเยอะๆย่อยๆได้แบบเหมือนของ Netflix อะไรอย่างเงี้ยพี่อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
อืม แต่ก็ดูมีมีน้ำหนักนะ เพราะว่ามานั่งคิดดูจริงๆเนี่ยคนที่บอกว่าติด
อืม
Disney Plus เนี่ยเพราะเขาชอบ2อย่างคือ Marvel กับการ์ตูน
อืม
ซึ่งการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยมันก็ไม่ใช่งบน้อยๆนะ มันก็ใช้งบเยอะ
อืมอืม
และ Marvel ต่างๆเนี่ยโอ้โหทั้งนักแสดงต้องเป็นแม่เหล็ก แล้วก็แบบ production ก็ต้องอลังการ
ส่วนอีกเหตุผลที่สองก็คือเขาก็มานั่งดูเขาเรียกว่าฐานประชากรอ่ะอย่างที่อินเดียเงี้ย user แบบหลักร้อยล้านแต่ก็เก็บ1ดอลก็ประมาณ30กว่าบาทใช่ป่ะต่อเดือน
ครับ อืม
ที่ไทยอ่ะเขาก็มาดูแล้วว่าเฮ้ยเขามีอยู่ประมาณ เขาออกเนี่ย2 ล้าน แบบอะไรอย่างเงี้ยรวมๆแล้ว4ล้านเขาออก2ล้านแต่ว่าถ้า
ครับ
มาเห็นจากฐาน user มันเขาเรียกว่าเป็น premium mass
อืม
คนดูส่วนใหญ่ในไทย premium mass ที่จะจ่ายเงินได้ ต่อให้เขาลดมาลูกค้าลดเหลือแค่ล้านคนอ่ะ
อืม
แล้วต้องมาจ่ายเดือนละ799ต่อเดือนเนี่ย ตัวเลขเนี่ยต้องไปดูในคลิปมันนะตัวเลขอ่ะก็คำนวณแล้วอ่ะก็ยังมากกว่า2ล้านคนแล้วจ่ายเท่าเดิม
อืม อ่ะเข้าใจ
เพราะว่าเขาเพิ่มราคาไปไง
อ่ะ คือจะเจาะกลุ่ม premium mass เลยมีเงินจ่ายก็สมัครไม่มีเงินจ่ายก็ไม่ต้องดู
เพราะทุกวันนี้เอาจริงๆคนสมัคร True Vision อะไรทิ้งเดือนละ 3-4 พันบาทเยอะมากนะ
อ่ะถูก
คือนี่แหละกลุ่มคนไทยอ่ะมันจะมีกลุ่มประเภทที่แบบสมัครไปเยอะทิ้งไปเยอะมากเอาทุกอย่างมีทุกอย่างดังนั้นเขาเลยบอกเอ้ย ลองเจาะกลุ่มนี้แล้วก็เพิ่มราคาดูซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูว่า
เออ
work ไม่ work
หรือมีหลายบ้านนะที่เขาก็เคยอ่านคอมเมนต์เหมือนกันว่าเขาติด Disney Plus เนี่ยเพราะว่าลูกใช่ไหมเพราะมีการ์ตูนเยอะมาก
ผมเนี่ยแหละอันนั้นเลยติดเพราะลูก
และเด็กอ่ะดูวนไงดูไม่ได้สนใจว่าเอ้ยมันเป็นคอนเทนต์ใหม่หรือเปล่าก็ดูวนไปเรื่อยๆเออ
สุดท้ายสิ่งที่ตอบโจทย์ของลูกเลยรู้ป่ะ YouTube Kids จริงฟรีและไม่มีโฆษณา ก็เลย cancel Disney Plus ไป
อ๋อ YouTube Kids ไม่มีโฆษณาเหรอ
ไม่มี เลยเพราะว่าเด็กไงมันกันโฆษณาที่ไม่สามารถจะ
อุ้ย
ไอ้นี่ได้
เออดีเนาะ
สังเกตป่ะเวลาพี่อัปโหลดคลิปลง YouTube อะมันจะให้พี่ติ๊กว่าคลิปเนี้ยเหมาะสำหรับเด็กไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดพี่ติ๊กว่าเหมาะมันจะ ส่งไป YouTube Kids เลย
อืม
นั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่ YouTube Kids มันไม่มีโฆษณามันก็ สกรีนนั่นแหละอันแรกก่อนตอนเราลงคลิปแต่ส่วนใหญ่เราลงคลิปจะไม่เกี่ยวกับเด็ก
อืม
YouTube Kids ก็คือฟรีแล้วก็ไม่มีโฆษณา
แต่พ่อก็งกเกินสมัครให้น้องหน่อยเถอะ
ไม่ลูกติด ลูกชอบ YouTube Kids มากกว่า Disney Plus
อ๋อเหรอ
ลูกแบบดูเพลงเดียว Baby Shark
อ้าวแล้วถ้าเกิดเรามาดูว่าตัวเลขทั่วโลกอย่างเงี้ยคนติด Streaming มากน้อยอะไรแค่ไหนเนี่ย
ผมมีข้อมูลมาฝาก ข้อมูลสมาชิก Streaming ทั่วโลกนะ
อืม
เฉพาะ TV Streaming นะ
ครับ
อันดับหนึ่งให้ทาย
NetFlix อยู่แล้ว
แน่นอนอันดับหนึ่งคือ NetFlix ก็คือมีจำนวน 232.5 ล้านคน
อ
ทั่วโลืก
มเยอะนะ
อันดับ2ลองทาย
อันดับสองเคยได้ยินว่าเป็น Disney Plus
โดนโค่นแล้วจ้าอันดับ2ตอนนี้เป็น Amazon Prime
อ๋อ
จี้ NetFlix เลยตอนนี้200ล้านคนแล้วทั่วโลกก็คือห่างกัน30ล้านประมาณนั้น
อืมอืม มาแรงมากเลยนะ
แรงแรงแรง
ครับ
อันดับ3Disney Plus ตอนนี้ก็ประมาณ
ครับ
157.8 ล้านคนทั่วโลก4กับ5เนี่ย
ครับ
ก็จะมาทางฝั่งเอเชียละ
อืม
4ก็จะเป็น Tencent Video มีอยู่ประมาณ124ล้านคน
อืม อืม
นะครับแล้วก็อันดับ5 iQIYI
ครับ
ออกเสียงถูกปะวะ106ล้านคนประมาณนั้นมี5อันดับแรก
เออ เอ้ยน่าสนใจนะเพราะ4-5นี่คือแบบจับกลุ่มเอเชียเลยก็ถือว่าเป็นแบบตลาดเฉพาะทางซึ่งอย่างไทยเนี่ยเขาก็สมัครพวกนี้กันเยอะมาก
4 กับ5ในจีนเนี่ยก็100ล้านอย่างละ 100ล้านแล้วพี่คนดูเนี่ยแค่ประเทศเดียวอ่ะ
เออใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องมาทั่วโลกหรอก4 ต่อ 5เนี่ยแค่ในจีนก็หลักร้อยล้านคนแล้ว
มันก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะว่าถ้าทำอะไรให้จีนดูได้เนี่ยก็คือแบบ
จบ
จบ
ไม่ต้องมา top 1หรอกก็ top 5เนี่ยทำให้จีนดูได้ก็จบละ
แต่ที่น่าจับตามองเนี่ยก็คือ Amazon Prime ที่เราคุยกันเนี่ยเพราะว่าเขาแซง Disney Plus ขึ้นไปอยู่อันดับ2แล้วแล้วก็
อืม
อยู่ห่างจาก Netflix เนี่ยไม่ไกลเลยนะ
ไม่ไกลเลย32 ล้านคนอะไรประมาณเนี้ย
จี้ตูดมาติดๆ
ทีนี้พี่มองเรื่องนี้ยังไง TV Streaming เนี่ยตอนนี้มันดูแบบระส่ำระสายนะ บางทีก็มาขึ้นราคาอ่าน Disney+ ขึ้นราคาแบบฮวบเลย3 เท่า
อืม อืม
ส่วนไออีกอันนึงก็ห้ามแชร์ password ละแบบเริ่มมีโฆษณาคั่นด้วย
อืม ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่
พี่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่ TV Streaming อย่างเดียวมันคือออนไลน์ด้วยนะ
อืม
มันเหมือนไม่เซ็กซี่แล้วอะไอ้ TV Streaming อะมันไม่เซ็กซี่แล้วอะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วแล้วมันก็เป็นเรื่องที่
อืม
มันไม่เหมือน 2-3 ปีที่แล้วที่โอ้โหมี Stranger Things The Crown มีอะไรที่แบบเราว้าวกันอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้คนมันเหมือนออกมาใช้ชีวิตแล้วอะพี่ว่านั่นส่วนหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็อันนี้จริงๆไม่ใช่แค่เมืองไทยด้วยที่รู้สึกแบบนี้เพราะว่าวงการ Streaming เมืองนอกเนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องนี้ว่ามันถึงจุดอิ่มตัวอิ่มตัวในที่นี้คือเรายังดูอยู่แหละแต่ว่าตัวเลขคนสมัครสมาชิกเนี่ยมันพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ได้พุ่งขึ้นไปพรวดพรวดแบบแต่ก่อนแล้ว
อืม อืม
คือคล้ายๆกับว่าคนทั่วโลกเนี่ยถ้าจับมาว่าใครมีรายได้ที่จะสามารถสมัครสมาชิกได้เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละน่าจะบวกลบไม่เกินนี้
อืม
ดังนั้นเขาเลยมองว่ามันมีแค่นี้แหละมันจะมีการแค่ขโมยสมาชิกจากเจ้านั้นมาเจ้านี้แค่นั้นแต่ว่าไอ้การที่จะเพิ่มยอดของคนที่ดู Streaming ทั่วโลกเนี่ยมันไม่น่าจะมากไปกว่านี้แล้วที่สำคัญยังลดลงด้วยอย่างไตรมาสล่าสุดเนี่ย Disney Plus เขาสูญเสียสมาชิกไปทั้งหมด4ล้านคน
อันนี้ในไทยป่ะพี่
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเลยเหรอ
ทำให้ลดลงจาก161ล้านเหลือ157ล้านอย่างที่เอ๊ะรายงานไปเมื่อกี้หรืออย่าง
อืม อืม
Netflix หรือ Amazon Prime เนี่ยที่ ครองอันดับ1กับ2เนี่ยมันก็ใช่ว่าตัวเลขเขาจะแบบเติบโตแบบพรวดพราดนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วมันจะขึ้นช้าๆเพราะว่ามันชนเพดานแล้วไงอย่างที่บอกไป
อืม
มันไม่เหมือนกับยุคแรกๆหรือ 2-3 ปีที่แล้วที่โอ้โหแข่งกันดุเดือดใช่ไหมหรืออย่างตอน
อืม
Disney Plus เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขา ถ้าใครจำได้คือเขาจะพ่วง AIS คือสมัคร AIS เดือนละ49บาทเองโอ้ย
ตาแตกอะ โปรนั้นบอกเลยตอนนั้นแม่ง
ตอน ใช่คือแบบ
ตาแตกใครๆก็สมัคร
ตอนนั้นเฮ้ย Netflix เท่าไหร่แล้วแบบ Disney Plus 49 บาทกินกาแฟยังแพงกว่าอีกใช่ไหมคนก็สมัครกันแต่แบบตอนนี้แบบไม่ได้ละจ้าทวงคืนจ้า49
อืม
บาทไม่มีอีกต่อไปเขาก็เลยขึ้นราคาแบบพรวดพราดเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกว่ามันหมดยุค Streaming ราคาถูกและดีแล้วแต่ในทางกลับกันคล้ายๆที่เอบอกเลยว่าเป็น
ไม่มี
แนวความคิดเหมือน Disney Plus อ่ะก็คือเป็นยุค Streaming ที่แพงและดีหรือไม่ดีอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าขอแพงไว้ก่อนก็คือจับกลุ่ม Premium Mass เลย
อืม
คุณมีปัญญาคุณก็จ่ายคุณไม่มีปัญญาคุณก็ไม่ต้องดูว่ากันนี้เพราะว่าผู้ให้บริการ
อืม
Streaming ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องรัดเข็มขัดแล้วไงเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยมันแบบกล้าได้กล้าเสียคือตั้งใจจะแบบฉันกล้าขาดทุนเลย
อืม อืม
ทุ่มเงินสร้างนู่นสร้างนี่เพราะว่าจะต้องเอาสมาชิกไว้ก่อน
อืม
ตักตวงสมาชิกเข้าไปได้เยอะๆไว้ก่อน แต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ามันโตไปได้ไม่มากไปกว่านี้ ก็เลยต้องเอ้ย เริ่มรัดเข็มขัดแล้ว เพราะว่ามากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว จากที่เคยบางเจ้าเนี่ยทุ่มงบเป็นแบบร้อยล้านพันล้านสร้างคอนเทนต์ original หลายหลายคนน่าจะเคยเห็นข่าวเมื่อ 2-3 ปีก่อน Netflix เนี่ยทุ่มนู่นทุ่มนี่อะไรเงี้ย ตอนนี้กลายเป็นว่าสร้างน้อยลงมาก ใครเปิด Streaming เนี่ยก็จะเจอว่าเอ๊ะ original content มันน้อยลงนะครับอันนี้เห็นชัดหรือว่าบางเรื่องเนี่ยสร้างไปได้ซีซั่นเดียวปิดแล้วไม่โดน
อืม
สั่งระงับสร้างต่อก็มี หรืออย่างโมเดลที่บอกไปว่าหลายเจ้าก็เริ่มมีโฆษณาเข้ามาแทรกเพื่อแลกกับสมาชิกที่ถูกลง อันนี้ก็เดี๋ยวจะน่าจะมีมาใช้พี่ว่าไม่นานนี้แหละ
อืม
Netflix น่าจะมาใช้ในไทยที่การมีโฆษณาเนี่ย
แล้วมันจะต่างกับ YouTube ยังไงมันดูไม่ exclusive เนาะ ดูไปแล้วมีโฆษณาคั่นมัน
แต่มันก็การดูคนละแบบไงดู YouTube มันอยู่ดูคลิปไงแต่ว่าอันนี้มันคือดูหนังยาว
อืม
แต่พูดง่ายๆคือว่าระยะของเขาเรียกว่า high growth เนี่ยที่ยอมเผาเงินเนี่ยยอมเผาเงินเพื่อเติบโตกอบโกยสมาชิกให้ได้มากที่สุดเพื่อธุรกิจแบบจะได้เติบโตเร็วเนี่ยมันจบลงแล้ว เหมือนที่ผ่านมาเอ๊ะก็น่าจะรู้ว่า
อืม
Streaming แทบทุกเจ้าเนี่ยขาดทุนนะ
อืม
คือที่เราเห็นตัวเลขเยอะเนี่ยรายได้เยอะสมาชิกเยอะเนี่ยแต่ก็ขาดทุน แต่ว่าอย่างดิสนีย์ใน quarter ที่2เนี่ยเขาประกาศมาแล้วว่าเขาขาดทุนลดลงจาก 887 ล้านเหรียญเนี่ยเป็น 659 ล้านเหรียญ
อืม
แล้วยิ่งเดี๋ยวพอมีเพิ่มค่าสมาชิกอีกเนี่ยมันก็น่าจะลดการขาดทุนน้อยลงไปอีกนะครับตาม strategy เขาวางไว้โอเค จับกลุ่ม Premium Mass ส่วน Netflix เนี่ยเขาก็เริ่มกำไรมากขึ้น โดยเฉพาะตอนช่วงโควิดเนี่ยเขากำไรแบบก้าวกระโดดเลย แต่อีกนั่นแหละมันก็ไม่คุ้มกับการสร้าง งบหนังใหญ่ๆ original อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทำไปก็ไม่คุ้มเขาก็เลยตัดพวกนี้ออกไป
อืมก็ถ้าภาษาสตาร์ทอัพก็หมดยุค burn cash ละ เมื่อก่อน burn cash นะแรกๆตอนแบบเปิดแรกๆสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆ burn cash จนสร้างปูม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 อัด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 ถึงเวลาตอนนี้ก็ดึง cash กลับ ก็ดึง cash จากใครล่ะพวกเราเนี่ยแหละ
<laughs> แล้วบางทีมันวัดไม่ได้ด้วยไง เพราะว่า Netflix เนี่ยพูดตรงๆว่าหนังดีๆ ทุ่มงบมหาศาลเนี่ยก็เยอะบางเรื่องก็ work Stranger Things The Crown เลยมันก็
อ่าอ่า
work แต่อย่าลืมว่ามันมีหนังแบบเกรด B เกรด C อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครติด Netflix จะเผลอดูไปแล้วแบบอะไรวะหนังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบดารา
หนังสเปนหนังตุรกีอะไรเงี้ยเออจะไปชอบไปเจออะไรแปลก
เออ เออเออ นักแสดงไม่ได้มีชื่อเลยแต่ว่าเออภาพสวยเราก็คลิกไปดูแล้วเราก็แป๊บเดียวเราก็ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะตรงนี้มันก็เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะก็เหมือนทุกธุรกิจแหละถ้าอันไหนมันไม่
ๆอืม
work เขาก็ต้องตัดทิ้งไป
แล้วคุณผู้ฟังเราตอนนี้ละมี Streaming ทั้งหมดกี่เจ้า
ลองคอมเมนต์กันมาดู
ลองคอมเมนต์กันมา
ครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง
จนจบ EP ครับ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกันใน ไอทีรีตองPodcast ครับ และนี่คือ ไอทีรีตองPodcast ติดตามตอนใหม่ของ ไอทีรีตองPodcast ได้ที่นี่